สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพูดถึงวิธีผสมเกสรหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ เป็นเกสรของบอสเชน่านะครับ ซึ่งเขามีขนาดดอกที่เล็กแล้วก็ เกสร ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยสังเกตว่าเอ๊ะทำไมนะผีเสื้อนะครับ หรือพวกมดแมลงต่างๆนะครับ พวกตามขาหรือตามปีกตาม ขนตามลำตัวมันนะครับ ว่าทำไมถึง ติดเกสรตัวผู้หม้อข้าวหม้อแกงลิงได้ง่ายจังนะครับ ผมก็เลยใช้ก้านดอกหญ้านะครับ ที่มีลักษณะขนคล้ายกับ พวกผีเสื้อหรือแมลงนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆแถวโรงเรือนนะครับ ก็เลยหักมาลองจิ้มๆดูนะครับ ผลก็ได้ไปตามเกินคาดนะครับ เพราะว่า ผงเกสรตัวผู้นะครับ ได้ติดกับก้านดอกหญ้ามานะครับ พอนำไปเขี่ยกับดอกตัวเมียนะครับ รู้สึกว่ามันเขี่ยง่ายนะครับ เพราะเราจำลองนะครับ ลักษณะการผสมแบบพวกผีเสื้อแล้วก็พวกแมลงต่างๆนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ นำไปทดลองใช้ดูนะครับ ที่นี่ช่วงนี้นะครับฝนตกหนักแล้วก็ตกทั้งวันนะครับ ก็เลยเป็นอุปสรรคในการเขี่ยเกสรเป็นอย่างมากนะครับ ก็เลยเฝ้าติดตามการพัฒนาการของดอกตัวเมียอยู่ห่างๆนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ เพราะอุปสรรคฝนจริงๆนะครับ ยังไงช่วงนี้นะครับก็ดูแลในเรื่องของพวกแมลงนะครับ พวกโรคเชื้อราต่างๆนะครับ ในช่วงหน้าฝนนี้เป็นอุปสรรคมากพอสมควรนะครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ